สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวครับ วันนี้นะครับต้องซ่ารีวิวจะมารีวิวเว็บแคมตัวนี้ครับ RAPOO C260 อ่านว่า RAPOO แล้วกันนะครับ ผมจะออกเสียงตามที่เขาเขียนไว้ Full HD 1080p เว็บแคม คือตอนนี้ความละเอียดเนี่ยมันจะมี 720p ก็คือเป็น HD นะครับ 720p คือ HD High Definition นะครับ ส่วน 1080p เนี่ยเขาจะเรียกว่า Full HD นะครับ Full High Definition แล้วก็จะมี 2K อีกสำหรับของคอมพิวเตอร์นะครับ ความละเอียด step ถัดไปคือ 4K จริงๆเว็บแคมเนี่ยเขามี 4K แล้วด้วยนะ 4K ก็จะเป็นราคาก็จะ step up ขึ้นไปนะครับ คือความตั้งใจผมเนี่ยหาเว็บแคมที่ราคาประมาณไม่ประมาณ1,000 บาท ก็ได้ตัวนี้ครับ 890 บาท วิธีการติดตั้งเราก็แค่เสียบ USB ผมใช้ Mac mini นะครับ เป็น Mac mini M1 พอเสียบปุ๊บอ่ะ มันไม่ต้องไป set up หรือทำอะไรเลย เราก็วางไว้ข้างบนแบบนี้ มันแค่นี้เองครับ มันแค่เหน็บไว้ ข้างหลังจอเนี่ย ถ้าเห็นเนี่ย ตรงนี้มันจะนูนกว่า สมมุติเราเกิดเราย้าย พอมาถึงตรงนี้มันไม่มีที่ค้ำเราก็ต้องกดมา อันนี้คือเป็น basic ครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นมีความ grip มีความเกาะนิดนึงนุ่มๆ ไม่ทำลายพื้นผิวของจอ จุดติดตั้งโดยปกติมาตรฐานก็จะเป็นตรงนี้ กล้อง RAPOO ตัวนี้ครับ เขาสามารถหมุนอย่างนี้ได้ คือสามารถโยกหมุนได้รอบเลย แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ตามอิสระก็จะมีความหนืดความฝืดนิดนึง เขาสามารถก้มลงมาได้หรือเงยได้เลย ทีนี้ผมจะลองเปิดโปรแกรม สมมุติว่า Zoom นะครับ ยังไม่มีการเชิญเข้าห้องเนี่ย เราก็ลองเปิดดูก่อนแล้วลองเข้าไปที่ Preference นะครับ ใน Zoom เนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือหน้า Setting อันนี้มันจะขึ้นมาที่ Audio กล้องตัวนี้มีไมค์ด้วยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมว่าไมโครโฟนเนี่ยก็จะขึ้นว่า RAPOO Camera นะครับ ผมพูดไปเนี่ยมันก็จะดีดตาม ลองไปดูที่วิดีโอนะครับ วิดีโอก็จะเห็นว่านี่ อันนี้คือภาพจากกล้องเว็บแคมตัวนี้เลยครับ อันนี้ผมใส่ virtual background ไว้ ลองเอาออก ก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ความคมชัดเนี่ย ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น 1080p ถ้าใครที่มีโน้ตบุ๊กแล้วไม่ชอบความคมกล้องโน้ตบุ๊กที่มีอยู่ไม่พึงพอใจก็ซื้อพวกนี้ครับไปติดเพิ่มได้ มันก็จะชัดขึ้น จะเห็นว่าเนี่ยถ้าสมมุติดูจากมือผมเนี่ยมันจะกว้าง ส่วนใหญ่มุมก็จะอยู่ประมาณนี้ เมื่อคืนพอดีได้ลองพอดีครับ มีเข้า session สะดวกขึ้นครับ โปรแกรม Line นะครับก็สามารถใช้กล้องได้เช่นกัน อันนี้คือ Line บน Mac นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยตรงช่องที่เขียนว่า call อะครับ บางทีเมื่อคืนก็ลอง call กับเพื่อนในกลุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันไมโครโฟนก็เลือกเป็น RAPOO Camera ได้เหมือนกัน อันนี้คือหน้าจอ QuickTime ของ Mac OS เลือกที่ Movie Recording นะครับ เขาก็จะขึ้น เพราะว่าเราต่อกล้องไว้แล้ว มันก็จะเด้งกล้องที่เราต่อไว้ โดยอัตโนมัติ ไมค์เนี่ย Input เนี่ยเลือกได้ครับว่าจะให้เป็น Camera เนี่ยก็จะเป็น RAPOO Camera นะครับไมโครโฟนก็เป็น RAPOO Camera เดี๋ยวจะลองเสียงไมค์ให้ฟัง อันนี้เป็นเสียงจากไมค์เว็บแคมนะครับนั่งอยู่ในระยะโต๊ะธรรมดาเลยนะครับระยะที่เหมือนเวลาใช้จริงเวลาผมใช้จริงผมก็จะใช้ AirPods Pro ในการเป็นไมโครโฟนและเป็นหูฟัง เพราะว่าเสียงจะชัดเจนกว่าเอาเสียงออกจากลำโพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะโฟกัสได้ดีกว่าก็อยู่ที่ถนัดครับอยู่ที่แต่ละคนถนัดแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะเป็นเสียงจากนี่ไมค์ละเทียบเสียงนะครับวันนี้ผมใช้ไมค์ Rode Micro นะครับวันนั้นน่ะที่มีคลิปหนึ่งที่เสียงมันอู้ๆอ่ะมันเป็นเพราะว่าผมมาใช้ไมค์อันนี้แล้วก็แกะ Dead Cat เขาออกแต่สุดท้ายแล้วคือเรารู้แล้วว่ามันต้องมีไว้เพื่อมันกันไม่ให้มันพลิกเข้าไปแล้วอุดที่เนื้อเราแล้วเสียงมันเลยอู้เพราะว่ามันเป็นเสื้อยืดบางทีเราแบบ movement เงี้ยมันก็อุดขึ้นมาแต่ถ้ามีตัวนี้มันก็จะไม่อุดครับมันก็จะช่วยได้เรื่องเสียงก็จะไม่มีปัญหาสรุปครับเรากลับมากล้องนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับกล้องเว็บแคม Web Camera เนี่ยครับ RAPOO C260 สรุปก็คือหน้าตาดีครับเป็นโปรไฟล์ก็เนี่ยจะไม่ประเจิดประเจ้อมากนะอยู่ข้างหลังจอคอมก็ดูเข้าชุดเข้าเซตดีมีความชัดเจนส่วนเรื่องเสียงก็ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าเสียงมันมีความแตกต่างยังไงเท่าที่ผมลองใช้มันพอได้ครับเสียงถ้าเอาไว้แบบเวลาคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆเนี่ยโอเคอยู่แต่ถ้าสมมุติเข้าเรียนแล้วเวลาเราพูดเวลาเราแชร์หรือเวลาเราเป็นคนสอน หรือมันมีความสำคัญมากขึ้นเนี่ยผมว่าเรื่องเสียงก็ต้องเน้นเวลาทำออนไลน์เนี่ยครับถ้าให้เรียงลำดับเนี่ยเสียงจะสำคัญที่สุดต้องชัดเจนและไม่ตะกุกตะกักส่วนภาพเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมออกมามันก็จะ perfect มากถ้าภาพและเสียงเราสมบูรณ์สมบูรณ์หมายถึงว่ามาชัดเห็นชัดเจนผมก็คิดว่าราคาประมาณนี้เนี่ยใช้ได้อยู่ก็แนะนำสำหรับพ่อแม่ที่อาจจะต้องมีหากล้องให้ลูกๆนะครับจริงๆแล้วอาจจะมีหากันไปแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆก็ต้องเรียนออนไลน์กันหมดอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีแต่เหลือแค่ว่า จะลองดูว่าถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่อุปกรณ์พวกนี้มันไม่ค่อยพังนะครับหรือถึงพังก็ยังมี Synnex ครับ มีประกันอยู่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับก็ขอให้อยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนหลับนะครับไว้เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ